ครับ อันนี้ อันนี้ เขาจะไปเชียงไทยบ้าน ครับ อันนี้อ่ะ นั่นนี้ ไอ้ว่าวัตถุประสงค์ให้พี่น้องเขาฟังจักหน่อยดูว่ามื้อนี้กิจกรรมเขาสิไปกันจังใดมาจังใดมื้อนี้เว้าให้ฟังดู
ครับ ก็มื้อนี้นัดรวมพลนะครับ นัดรวมพลเกษตรกรจากผู้ต้องการใช้น้ำ โดยเฉพาะพืชฤดูแล้ง
ครับ
ว่าที่เป็นข้าวนาปัง ถั่วเหลือง บักพริก พืชผักต่างๆ นั่นแหละ
ครับ
ครับ รวมถึงว่าไอ้กุ้งหอยปูปลา
ครับ
หากมีน้ำ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้รับผลในอานิสงส์
ครับ ก็คือว่าไอ้
คือวิถีชีวิต
ครับผมเกษตรกรผู้ใช้น้ำลำน้ำพรมเนาะ ของอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ
นี่คือสายลำน้ำพรม
ครับ
นี่สายลำน้ำพรมของตำบลบ้านหัน
ครับ
ครับ โดยเฉพาะตำบลบ้านหัน คือตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงตั้งท้องแต่ว่าน้ำในลำห้วยลำฮ่องเนี่ย
ครับ ครับ
ต่างๆ ห้วยสาขาอะไรก็บ่มีแล้ว
ครับ
ครับ บ่มีแล้ว
ก็คือ
ว่าขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนำกัน
ครับ
ก็สิพากันไปขอน้ำนั่นล่ะ
ครับผม เดินทางไปที่เขื่อนโนนขวาว
ชลประทานเขื่อนโนนขวาว
สำนักชลประทานที่ 6 นะ ครับ
ที่ 2 ที่ 2
ที่ 2 ป่ะครับ ครับ ครับ
เพราะว่าก็
เขื่อนโนน
ไปขอความอนุเคราะห์ให้เพิ่นเปิดน้ำให้จาก
ครับ ครับ ครับ
จากหนึ่งรอบ
ครับ
ไปไว้รถยังไม่ได้ครับ รอบนี้ก็เป็นผลทางการเกษตรก็คิดว่าคือสิได้เก็บเกี่ยวอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็
เพราะว่าตอนนี้คือน้ำอยู่ในไอ้ลำน้ำพรมที่เป็นลำน้ำสาขาน้ำก็แห้งหมดแล้วนะ
แห้งหมดแล้ว
แล้วก็ข้าวพี่น้องเฮาก็อยู่ในช่วง 2 เดือนถึงนะครับ ประมาณ 80 มื้อ ต้องการน้ำนะ
ถ้าได้น้ำรอบนี้ก็คิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จ
นะครับ ครับ ครับ ก็คือ
ครับ ได้เก็บเกี่ยวได้
ครับ ครับ ตอนนี้นะครับ ก็เลยตอนนี้
ตอนนี้พี่น้อง
นะครับ พี่น้องเฮาเนาะ อันนี้จะเป็นเขตตำบลบ้านหันนะ
ตำบลบ้านหัน
ครับ มีทั้งหมดจากหมู่บ้านครับ ตำบลบ้านหันเนี่ย
ที่ใช้น้ำของตำบลบ้านหันเนี่ยมี 15 หมู่บ้าน
15 หมู่บ้านเนาะ ตำบลบ้านหัน 15 หมู่บ้านนะครับ
ทั้งน้ำประปา
ครับ ครับ
บริโภค
ทั้งอุปโภคบริโภค การเกษตรนะ
ครับ การเกษตร
นะครับ เพราะว่าตอนช่วงแรกยินข่าวว่าทางราชการเนี่ยที่ประกาศผ่านในผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือ จะเปิดน้ำสองครั้ง 11 ถึง 19 มกราคม 68นะแล้วครั้งที่สอง11ถึง19กุมภาพันธ์68ที่นี่นะครับ
แต่ว่าน้ำรอบที่สองเนี่ยก็เกษตรกรก็ยังไม่ได้รับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นเอาน้ำเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาน้ำทั้งสองรอบปล่อยไปรอบเดียวเลยเฮ็ดให้น้ำขาดนะน้ำบ่พอตอนนี้
หรือว่ายังไม่ได้เปิด ปล่อยไป ปล่อยไปในรอบเดียวนั่นมันกินช่วงห้างโพด
ครับมันห่างโพดเพราะว่าเป็นช่วงที่เขาอายุ1 เดือนช่วงนั้นนะครับช่วงเดือนมกราคม
ครับ ยิงช่วงนั้นเนี่ยเปิดมา
ครับ
ตามกำหนดเดิม
ครับ
ในจำนวนเท่านั้นเนี่ยก็ทางเกษตรกรก็คือว่าพอดี
ครับ ครับ อันนี้คือเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับเกษตรสมบูรณ์
โดยเฉพาะตำบลมันหัน
ตำบลบ้านหันนะครับแล้วก็นี่มีประสานบางอื่นบ่ครับนี่ตำบลตำบลนี้บ่ตำบลอื่นนะ
ก็ มีครับมีตำบลไอ้
ตำบลกุเลาะ
ตำบลกุเลาะตำบลบ้านเป้า
ตำบลบ้านเป้า
ครับ
นะครับโอเคซอยกันตำบลยาง
ตำบลบ้านยาง
บ้านยางกับมีส่วนหนึ่งนะครับนะที่ใช้น้ำลำน้ำพรม
ครับมีวันนี้ก็ได้คุยกันอยู่
ครับคุยกันอยู่
กับตำบลยางก็ได้คุยกัน
นะครับ ก็ถือว่าเป็นในการใน พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะ
ครับผม
เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนก็เลยเดินทางไป
เดี๋ยวไปก็
นะครับ
เป้าหมายก็คือว่าที่ไปขอความอนุเคราะห์เปิดน้ำให้
ขอความอนุเคราะห์ ครับของเขื่อนนะหรือเจ้าที่โดยรับผิดชอบ
เพิ่น
นะครับ
เกี่ยวข้อง
ครับผู้ที่เกี่ยวข้องอำเภอเกษตรสมบูรณ์นี่ มีเขื่อนอยู่ทั้งหมด3เขื่อนนะเขื่อนจุฬาภรณ์ นะครับอยู่ที่อำเภอคอนสารตอนนี้ความจุ164ล้านลูกเมตรตอนนี้ยินข่าวว่ามีน้ำอยู่ประมาณ 44% 70 ล้าน แล้วก็น้ำใช้การได้อยู่ประมาณ30 ล้าน ก็คิดว่านะครับ น่าจะพอปล่อยพี่น้องเขาได้อยู่ป่ะนะครับนะเดี๋ยวไปคุยกับเพื่อนเบิ่ง รองลงมาก็จะเป็นเขื่อนห้วยกุ้ม ห้วยกุ้มกับความจุเต็มที่ประมาณ22 ล้านก็อาจจะเหลือน้ำสักครึ่งหนึงป่ะนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็น อ่างเก็บน้ำน้ำพรมหรือเป็นเขื่อนทดน้ำน้ำพรมนะที่ว่าเขื่อนนุ่นก่อที่มารู้จักกันมื้อนี้ที่เดินทางไป เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับไปเขื่อนนุ่นเขานั่นนี่นะอันนี้ครับ เป็นตัวแทนพี่น้องเขานะนี่นะประสานงานทุกเมื่อนะครับขอบคุณ เราที่เดินตรวจสอบทายบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เห็นนะครับเนี่ยนี่คือกิจกรรมของเกษตรกรผู้ใช้น้ำ ลุ่มน้ำพรมนะน้ำพรม
วิถีชีวิตเกษตรกร
เกษตรกรนะครับนี่ถ้าเกิดว่าเดือดร้อนเนี่ยคงที่ว่าได้รวมตัวกัน นะครับเนี่ยนี่คือเดือดร้อนจำเป็น
ก็เพิ่งว่าจะไปขอนี่ละ ว่าจะไปขอ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้น้ำมาเติม เติมเขาเติมพืชช่วงเวลานี้ที่เสียหายเลยตั้งแต่เฮาเฮ็ดนามาตั้งแต่เดือนธันวา
แบ่งเบาให้รอบนี้รอบเดียวก็
ครับพอ
น่าที่
อาจจะพอโอเคครับครับครับ
พออยู่ดอก พอ
บรรยากาศเดี๋ยวที่นี้ให้พี่น้องเขา ลงซื้อนะ โอเคครับให้พี่น้องเขาลงรายชื่ออันนี้คือเป็น นะครับ พี่น้องจากตำบลบ้านหันครับพี่น้องครับนี่ตำบลบ้านหันตำบลบ้านหันนะครับรวมตัวกันที่จะไป ขอความอนุเคราะห์จากทางราชการที่ดูแลเรื่องน้ำพี่น้องที่เขื่อนนวลขวาวนะครับ ครับผู้ใดยังมาก็ลงซื้อบ่เนี่ยครับเราลงซื้อเอาลงซื้อ เป็นนะครับเป็นพี่น้องเกษตรกรที่ นะครับเดือดร้อนนะครับ นี่พี่น้องกิจกรรมของ พี่น้องเฮาครับนี่พี่น้องนะครับ คืออันนี้เป็นจุดรวมพลของนะครับ บ้านหันครับพี่น้องครับนี่นะครับบ้านหันหมู่ที่1หมู่ที่4หมู่ที่5นะครับ บ้านกุดแดงหมู่ที่8พี่น้องแล้วก็จุดอื่นๆก็สิไปรวมตัวกันอยู่ นะครับเคลื่อนล้นขอพี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ เพราะว่า
ไม่เห็นแล้วกันละจะมายุ่งกับยายน่ะ ตั้งแต่มา
เนี่ยหลายเติบด้วยพี่น้องเนี่ยครับนี่นะครับนี่คือเป็นส่วนหนึ่งพี่น้องนี่ครับนี่ส่วนหนึ่ง นะครับส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง นะครับมา ไป ไปเลยครับ ครับครับครับเดี๋ยวไปลงช่อง YouTube หาอยู่หากินบ้านเฮา นะครับ เอา เอา ขอสอบถามนะครับเฮ็ดนาอยู่เขตใดครับเนี่ย
ก็อยู่ ห้วยใหญ่นี่ล่ะ
ห้วยใหญ่ที่นี่
รอบผม
ตอนนี้เขาตอนนี้อายุเท่าไหร่
เขากำลังเริ่มมันแล้วเดี๋ยวนี้
เริ่มมาอายุ80วันได้ปะ70 80 วันเนาะ
แม่น
ครับที่นี่ตอนนี้น้ำมันแห้งเบิดยังน้ำเขตกันนั่น
บ่ยังแต่อยู่ใต้สะพานหน่อยเดียว
น้อยเดียวพอบ่คันว่าบ่ปล่อยน้ำบ่เปิดน้ำมาพอ เราที่เสียหายบ่ได้เกี่ยวนะ
เสียงกันนะ
ครับครับโอเคนี่คือ บ่พอนะบ่ได้เดือดร้อนแท้นะครับนะ
ถ้าบ่เดือดร้อนก็บ่พากันไปดอก
โอเคครับนี่ก็
ใกล้ที่ได้แล้วเนาะของกำลังมัน
ครับครับ <coughs> เพราะว่า ถ้าว่าไปเพิ่นก็จะบ่รู้ว่าเฮาเดือดร้อนหรือบ่เดือดร้อนนะครับอ่ะโอเคครับไปไป นี่ครับนี่ตัวแทนพี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาพี่น้องครับนี่ ชาวไอ้ตำบลบ้านหันเอา ผู้ช่วยยังไงขยับขับเคลื่อนเด้อเป็นตัวแทนเด้อ
ครับผม
เป็นตัวแทนเพราะว่าพี่น้องเฮา เดือดร้อนบ่แม่นว่า อันนะเป็นตัวแทนครับมา เนี่ยพี่น้องเป็นผู้ช่วยหมู่ที่4ผู้ช่วยหมู่ที่4ตำบลบ้านหันอำเภอเกษตรบูรณ์จังหวัดชัยภูมิพี่น้องแล้วก็พอดีช่วงนี้มันจะมีงาน นะ นี่ตัวแทน ที่ เดี๋ยว เราเรื่องไง
เขาแล้วด้วย
เดี๋ยวเราตี
เขาแล้ววันนี้เอาน้ำเด้อ
เอา
เอาน้ำเด้อ
ครับเอา
ล้มกุ้มล้ม
ครับครับ
เอาน้ำมาทาด้วยเขาจะใจ
เอาโอเคโอเค
บ้านหันสามัคคี
มาทานสามัคคีนะครับครับ
กูเสียให้โซ่กูดอก
ครับบอกว่าปูเขา
ได้น้ำกูคนขาวแล้วกูของก็เดือด
ครับผม ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่เนี่ยครับเขาอายุ80มื้อนะเป็นเขาที่ระยะกำลังจะออกรวง ต้องการน้ำเป็นอย่างมากนะถ้าเกิดว่าได้น้ำช่วงนี้เนี่ยเขาจะเสียหายเบิดนะครับจะเป็นขั้นตั้งท้องแล้วนะ ตั้งท้อง
ขอรอบนี้คือแล้วเลยบ่เป็นหยัง
ขอว่าน้ำรอบนี้นะรอบสุดท้ายเนาะคิดว่านะ รอบสุดท้าย
ช่วยเหลือ ชาวบ้านก่อน
ครับครับเดี๋ยวไป นะครับไปที่เขื่อนโนนขวาวนี่นะครับไปดูไปคุยกับเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับเพราะว่า ราชการมันก็มีขั้นตอน นะครับขั้นตอน นะครับ ถ้าเกิดบ่เดือดร้อนแท้ๆคงที่บ่ได้ไปหาเพิ่นดอกนั่นบ่ครับเนี่ยเนาะเป็นสั้นนะผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะ โอเคเป็นตัวแทนนะครับเด้อตัวแทนพี่น้องเฮาเด้อ
ครับผม
จังซี่ล่ะเรื่องจำเป็นเรื่องที่เพิ่นให้เป็นตัวแทนพี่น้องเฮากับเรื่องจังซี่เด้อ เรื่องจังซี่ล่ะเรื่องแบบนี้ครับเนี่ยเป็นตัวแทนพี่น้องเฮา
สามัคคี
สามัคคีนะ
สามัคคีครับพลังสำคัญที่สุด
ครับเอาเหี่ยวเอาเหี่ยวเจ้าเนี่ยน้ำยุกติดน้ำผมน้ำบักหลายน้ำมันแห้งหมดยังเนี่ย ฮะเอาเหี่ยวของเจ้าเนี่ยลำน้ำบักใหญ่มันแห้งหมดแล้วเตี่ยน้ำผมอ่ะ ผมไปทุนนั่นน่ะน้ำเต็มฟังอ่ะ
ลากกันนั่นก็บ่แล้วแล้ว
แม่นบ่ เอ้า
ข่อยบ่สูบพื้นสูบเนาะ
ผมนึก
มือมันขึ้นเนาะ
เตี้ยผมนึกว่าเจ้าเนี่ยสบายแล้วเนี่ยโอ้บ่ได้บ่ได้ไปครับ เจ้น้ำแห้งหมดแล้วนะแห้งหมดแล้วครับครับครับ เขากำลังจะตั้งท้องนะกำลังจะตั้งท้องเดี๋ยว ที่ประสานมากับที่มีหลายตำบลอยู่ครับตำบลบ้านยางตำบลบ้านหันตำบลกุลล่อตำบลบ้านเป้าครับเดี๋ยวที่ไปเจอกันอยู่เขื่อนโนนขวาวนะครับ เขื่อนโนนขวาวนะครับ นะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศ นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะพี่น้องจุดนี้จะเป็นจุดตำบลบ้านหันเอาครับจอดจอดจอดไปไปเอาจอดมึงไหนไปขอบคุณได้โฮมได้ไปครับ ครับในโฮมได้ในโฮมได้มอไซค์ เอาช่วยกันช่วยกัน เอา เอาครับมา ขึ้นขั้นใดเลือกเอาเด้อขึ้นขั้นใดเอา ผู้ใดยังมากินข้าวกินก่อนเอา ผู้ใดยังมากินก็เดี๋ยวไปกินเขื่อนโนนขวาวป่าหลายอยู่เอาแห่ไปน้ำเอามองไปน้ำไป ถ้าไปกินข้าวเขื่อนโนนขวาวครับเนี่ย ครับกิจกรรมของพี่น้องเกษตรกร นะครับ ครับครับเอาลงเอาไปลงช่อง YouTube หาอยู่หากินบ้านเฮากิจกรรม เกี่ยวกับอำเภอเกษตรสมบูรณ์เด้อกิจกรรมมื้อนี้คือกิจกรรมของ พี่น้องชาวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ที่เดินทางไปที่เขื่อนโนนขวาวนะครับจะไปคุยกับเจ้าหน้าที่เพื่อนเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องน้ำบ่พอเห็นนะ โอเคเอารถทำไมวะนั่นรถไฟครับเนี่ยเอาไปจอดได้บ่เนี่ยแอบได้บ่ มาแอบด้วยแอบด้วยของไผเนี่ยจัดการบริหารด้วยเนี่ย ครับ อาจอยมาเว้าเรื่อง มาเว้าดู เดือดร้อนปานใดเรื่องน้ำเนี่ย เดือดร้อนปานใด
โอ้ เดือดร้อนคักเลยเนาะ
ฮะ
เดือดร้อน
เดือดร้อนติ
ข้าวก็บ่มีน้ำใส่แล้ว แห้งแล้ว จักสิเอาไส
น้ำรอบนี้ถ้าเกิดเปิดออกมารอบนี้สิพอบ่
พอ
พอนะ
พอ
โอเค
พอดี
ไปคุยให้เจ้าที่เขาฟังนะ
คือว่า เขากำลังที่เริ่มสัตว์ที่ตั้งท้องนั่นบ่ น้ำไปมาแห้งพอดี
ข้าวกำลังจะออกรวง
ข้าวกำลังที่ออกรวงนะ
ต้องการน้ำ
ต้องการน้ำ
ต้องการน้ำอย่างมากนะครับ ช่วงนี้ช่วงสำคัญนะ
สิพอดี
ช่วงนี้ช่วงสำคัญ ถ้าเกิดว่าได้น้ำช่วงนี้คือที่เฮ็ดมานี่
ช่วงนี้ก็เสียหายหมด
เสียหายหมดเลย ซ้ำว่าเฮ็ดที่เขาเฮ็ดนามาเนี่ย สูญเปล่าหมดเลยเห็นบ่
เพิ่นฤดูแล้งนี่เสียหายหมด
เสียหายหมดเลย
เพราะว่าแต่ข้าวโพดบักถั่วบ่
ครับ
มันที่เสียหายไปกระทบ
ครับ ตอนนี้คือน้ำเบิดแห้งคลองเบิดเลยบ่ ผมน้ำแล้วน้ำสาขาผมก็แห้งเบิดเลย
แห้งเบิดเลย
แห้งเบิดเลยนะครับ
น้ำผมก็บ่มีที่ดึงแล้ว ปั๊ม
เบิดเลย ตอนนี้เบิดเกลี้ยง เดือดร้อนกัน ถือว่าทุกส่วนนะ ที่ว่าใช้น้ำลำน้ำพรมนะ
แม่น
โอเค นั่น เดี๋ยวเดินทางไปที่เขื่อนนั่น ขอไปคุยให้เจ้าที่เพิ่นรับทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ไปเซ็นโขก่อน เดี๋ยวบ่ขึ้นเซ็นนี่
เป็นเรื่องขวาครับ เป็นเรื่องขวา เป็นจุดนี้ก่อนนะครับ เป็นจุดนี้ก่อน เพราะว่านัด โอเค ครับ เดี๋ยว ครับ ไปฟังกัน
ครับ ก็เนื่องจากว่าพ่อแม่พี่น้องจำนวนมาก ก็รถเขาก็สิเพียงพออยู่ดอกนะครับ
เอ้า คือเต็ม คือรอเนี่ยฮะ คนหนวดคนเขาเนี่ย โอ้ ครับ แน่นอน แน่นอน ครับ ครับ ไปกัน ไปกัน ฮะ เอา ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่ง เอา ครับ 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 เอามากันทุก โอ้ แน่นอน แน่นอน เอาไป เอาแหมานำบ่ แหมานำเด้อ
มันก็สิบ่รู้จักว่าเขาสิไปจังใดมาจังใด
ครับ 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 อธิบายพี่น้องเขาฟัง
พอดี
ครับ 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 ขั้นใดขึ้นนะครับเด้อ เอา ครับ ไป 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 เฮา ครับ ไป ลงซื้อนะครับเด้อ ลงซื้อครับ เนี่ยเป็นครับเกษตรกรที่นะครับ ครับ ครับ
ครับ บรรจุรถครับ รถที่นี่ขึ้นได้เบิดทุกคัน ทุกคนก็พร้อมที่ไปเป้าหมายเดียวกัน เพื่อว่าไปหาน้ำหาท่ามาใส่ข้าวใส่น้ำเฮานี่ล่ะ